ยกระดับการเดินทางกับรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT กรุงเทพมหานครมีนโยบายสำคัญในการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่กรุงเทพกับปริมณฑลอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ให้สามารถเดินทางได้อย่างสะดวก คล่องตัวและปลอดภัยครับ และนับเป็นข่าวดีของคนกรุงเทพครับ ที่ในวันนี้กรุงเทพมหานครของเรามีระบบขนส่งมวลชนรูปโฉมใหม่ออกมาให้บริการ ระบบขนส่งมวลชนที่ว่านี้ก็คือ รถโดยสารด่วนพิเศษ BRT ครับ สำหรับรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT เป็นระบบขนส่งมวลชนสาธารณะ ที่กรุงเทพมหานครได้มุ่งมั่นพัฒนา เพื่อใช้เป็นระบบเสริมที่เชื่อมต่อกับการเดินทางระบบหลักอย่างรถไฟฟ้า BTS มีช่องทางวิ่งเฉพาะ ชิดเกาะกลาง ไม่ปะปนกับรถอื่นๆ และควบคุมการเดินรถด้วยระบบขนส่งอัจฉริยะ เพื่อลดเวลาการรอสัญญาณไฟที่ทางแยก จึงทำให้ผู้โดยสารเดินทางได้อย่างรวดเร็ว และกำหนดเวลาในการเดินทางได้ ปัจจุบัน กรุงเทพมหานครได้เปิดให้บริการรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT สายแรกของประเทศไทย จากสาทรถึงราชพฤกษ์ โดยมีระยะทางรวมทั้งสิ้นประมาณ 15 กิโลเมตร จำนวน 12 สถานี
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะ เราได้ทำความรู้จักกับ BRT กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะ เราจะไปเจาะลึกเกี่ยวกับ BRT กัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เรามาดูจุดจอดรถโดยสาร BRT กันนะครับ เราไปเริ่มกันที่สถานีแรกเลยนะครับ กับสถานีสาทร โดยอยู่บริเวณแยกถนนนราธิวาสราชนครินทร์ถนนสาทรระหว่างตึก Empire Tower และ Bangkok City Tower ครับ จุดนี้เชื่อมต่อกับ BTS สถานีช่องนนทรีย์ด้วยนะครับ ต่อกันเลยครับกับสถานีที่ 2 สถานีอาคารสงเคราะห์ สถานีนี้อยู่บริเวณถนนนราธิวาสราชนครินทร์ซอย 15 นะครับ ไม่รอช้าครับไปต่อกันที่สถานีที่ 3 ครับ สถานีเย็นอากาศนะครับแม่ชื่อช่างฟังดูสบายมากเลยใช่ไหมล่ะครับ สถานีนี้อยู่บริเวณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลกรุงเทพนะครับ
ก่อนจะไปรู้จักกับสถานี BRT กันต่อนะครับ พี่รอบรู้นำสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT มาฝากกันครับ ไปชมกันเลยครับ
ยกระดับการเดินทางกับรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT กรุงเทพมหานครได้มีการศึกษาพัฒนาระบบรถโดยสารด่วนพิเศษ ในรูปของรถเมราง หรือ Guided Bus มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อปี 2534 หลังจากนั้นกรุงเทพมหานครได้นำระบบ BRT มาศึกษาอีกครั้ง จนสำเร็จเป็นแผนแม่บทในการพัฒนาโครงการ BRT รวมทั้งสิ้น 14 เส้นทางในปี 2548 กำหนดการก่อสร้างแล้วเสร็จภายในปี 2560 โดยสายสาทรราชพฤกษ์นับเป็น BRT สายแรกของคนไทยที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีให้ทำการก่อสร้างเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2550 และกรุงเทพมหานครยังเร่งรัดพัฒนา BRT อีก 4 เส้นทางให้เกิดขึ้นเร็วๆนี้ ซึ่งประกอบไปด้วย 1. สายหมอชิด ศูนย์ราชการนนทบุรี 2. สายสาทรสุขสวัสดิ์ 3. สายดอนเมืองมีนบุรีสุวรรณภูมิ และ 4. สายมีนบุรีศรีนครินทร์สำโรง โดยสายหมอชิด ศูนย์ราชการนนทบุรี มีกำหนดแล้วเสร็จภายในปี 2555 เพื่อรองรับความต้องการในการเดินทางสู่ศูนย์ราชการแห่งใหม่ ที่ถนนแจ้งวัฒนะ ปัจจุบันระบบ BRT ได้เข้ามามีส่วนต่อการคลี่คลายปัญหาการจราจรในเมืองใหญ่หลายแห่งทั่วโลก ทั้งในแถบอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ ยุโรป ออสเตรเลีย แคนาดา และหลาย ๆ ประเทศในแถบเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น หรือเกาหลี ต่างก็นำระบบนี้มาใช้กันอย่างแพร่หลาย เนื่องจากมีความคุ้มค่า และสามารถบรรเทาปัญหาการจราจรได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
เดินทางกับฉันนะ
ความสะดวกปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งมาตรฐานที่กรุงเทพมหานครให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ ดังนั้นแนวคิดในการให้บริการรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT จึงถูกออกแบบมาให้อำนวยความสะดวก และมีมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด เพื่อความมั่นใจของผู้ใช้บริการนั่นเองครับ เริ่มจากตัวรถ ซึ่งถูกออกแบบมาให้มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัย มีระบบรักษาความปลอดภัย และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นความโอ่โถงของห้องโดยสาร ระบบกล้องวงจรปิดทั้งภายใน และภายนอกตัวรถ ป้ายอิเล็กทรอนิกส์ แสดงชื่อข้อมูลสถานีต่อไป ระบบล็อกล้อของผู้ใช้เก้าอี้วีลแชร์ ปุ่มกดเพื่อแจ้งขอหยุดรถในกรณีฉุกเฉิน ถังดับเพลิงนิรภัย และประตูบานเลื่อนไฟฟ้าเพื่อการเปิดปิดเข้าออกสะดวกนั่นเองครับ รถโดยสารด่วนพิเศษ BRT ยังได้มีการติดตั้งระบบเพื่อบังคับให้รถเข้าสู่พื้นที่แคบๆ หรือเข้าจอดเทียบชานชาลาสถานีได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้พื้นตัวรถยังมีระดับที่เสมอกันกับพื้นชานชาลา ผู้โดยสารจึงสามารถเดินเข้าสู่ตัวรถได้อย่างสะดวกปลอดภัย มีการติดตั้งระบบ GPS ที่สามารถบอกตำแหน่ง และทิศทางการวิ่งของรถแต่ละคันได้ตลอดเวลา ซึ่งควบคุมด้วยระบบขนส่งอัจฉริยะ เพื่อช่วยในการจัดการเดินรถ และควบคุมการจราจรให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ คุณจึงมั่นใจได้ว่า ระบบจะสามารถให้บริการผู้โดยสารทุกท่าน ได้อย่างเที่ยงตรง ปลอดภัย ตลอดการเดินทางของคุณนั่นเองครับ
เดินทางกับ
และก็ต่อกันที่สถานีที่ 4 กับสถานีถนนจันทร์นะครับ อยู่ระหว่างแยกถนนจันทร์ใหม่กับถนนจันทร์เก่านะครับ และเราไปต่อกันที่สถานีที่ 5 สถานีนาราราม 3 นะครับ จุดนี้อยู่บริเวณสำนักงานเขตยานนาวาเลยนะครับ สถานีที่ 6 ครับ สถานีวัดด่าง อยู่บริเวณวัดด่างครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะครับเพราะเดินทางกันมาเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเราจะกลับมาฟิตร่างกายแล้วก็กลับมาชมสถานีที่เหลือกันต่อครับ
ใจเย็นๆก่อนค่ะพี่รอบรู้ก่อนที่เราจะไปต่อกับสถานีต่อไปนั้นนะคะ เราไปชมเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ BRT กันก่อนดีกว่าค่ะ
ตื่นขึ้นมาต้องพบชีวิตที่วุ่นวาย
โครงการรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT ถือเป็นทางเลือกใหม่ของคนกรุงเทพที่ผู้โดยสารสามารถอุ่นใจได้ว่า
จะไปทางไหนก็เจอแต่รถติดมากมาย เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็ไม่มีจะไปทางไหนที่จะดีที่ปลอดภัย
มีความปลอดภัย ด้วยระบบขนส่งอัจฉริยะ มีศูนย์ควบคุมการเดินรถที่สามารถติดต่อตามตำแหน่งของรถแต่ละคันได้ด้วยระบบ GPS
อยากจะมีเพื่อนร่วมเดินทางที่รู้ใจ
จึงสามารถให้บริการข้อมูลการเดินรถแก่ผู้โดยสารที่สถานีหรือบริการข้อมูลโทรศัพท์รวมไปถึงอินเทอร์เน็ตได้ทันท่วงทีในทุกๆสถานการณ์
จะไปที่ไหนก็ไปกันได้ไม่กังวล เดินทาง ง่ายๆไม่สับสนไม่เลทไม่สายทุกๆคนนั่งสบาย
เมื่อก่อนผมประสบปัญหาในการเดินทางเสมอ แต่ด้วยรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT ที่ช่วยตอบรับวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของผมให้ง่ายขึ้น ผมมั่นใจในระบบความปลอดภัย และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่จะทำให้ผมไปสู่จุดมุ่งหมายได้อย่างปลอดภัยครับ
จะไปกับฉันไหม
ชานชาลา มีลิฟต์เฉพาะให้กับคนพิการ
จะไปกับฉันไหม
และด้วยตัวรถที่กว้างขวาง
มาเถิดมานะมาเดินทางไปด้วยกัน
มีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้พร้อม จุผู้โดยสารได้
เดินทางกับฉันนะ
60 คน มีระบบกันสะเทือน
เดินทางกับฉันนะ
พื้นรถอยู่ในระดับเดียวกับชานชาลา
ไปสู่จุดหมายปลายทางที่แสนสบาย
มีประตูบานเลื่อนเข้าออกรถได้สะดวก
ด้วย BRT
โดยเฉพาะรถเข็นผู้พิการ
อยากจะมีเพื่อน
นี่แหละครับ ทางเลือกที่เหนือระดับ ซึ่งเติมเต็มชีวิตของผมให้กลับมาสมบูรณ์
ไปสู่จุดหมายปลายทางชีวิต